หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก คุณหมอจิโร่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณณดาครับ
ค่ะ คุณหมอคะเรื่องของการแพ้อาหารเนี่ยไม่แน่ใจว่าดิฉันคิดไปเองไหมคะคุณหมอว่าหลังๆเนี่ยเราจะเห็นตั้งแต่เด็กๆเลยที่เขามีอาการแพ้อาหารมากขึ้นกว่าในผู้ใหญ่ที่ตอนนี้โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้วอะค่ะ
ครับผมเราก็พบว่าอัตราการแพ้ของ
อืม
พวกโรคภูมิแพ้นี่มีอัตราที่สูงขึ้นทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะครับ
อ๋อสูงขึ้นใช่ไหมคะอืมค่ะค่ะ
นะฮะ ก็เมื่อก่อนเนี้ย เรื่องการภูมิแพ้เนี่ยเป็นเรื่องเหมือนกับเป็นเฉพาะคนมันเป็นเฉพาะคนบางกลุ่มเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นเรื่องคล้ายๆเป็นเรื่องปกติ
ใครๆก็เป็นอ่า
คนที่ปกติกลายเป็นคนส่วนน้อยนะครับ
อืมค่ะ
นะฮะก็จะคนเราก็จะมีพบแพ้อะไรบางอย่างอยู่เสมอเช่นแพ้ฝุ่นละอองมี
ค่ะ
ไอจามน้ำมูกไหลแพ้ ไรฝุ่นแพ้อาหารนะครับซึ่งก็เป็นอันที่พบได้บ่อยครับอาหารนี่เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญ
ค่ะ อืม อื
เป็นสิ่งแวดล้อมสำคัญที่เราต้องได้รับทุกวัน
ม ค่ะค่ะ
ในอาหารในปัจจุบันเนี่ยก็ มีทั้งอาหารสำเร็จรูปและอาหารที่
ค่ะ
เป็นอาหารสดนะครับแต่อาหารสดที่มีเนี่ย
อืม
ก็ ไม่ทราบว่ามันสดจริงหรือเปล่า
ปนเปื้อน <laughs> คือก็อาจจะมีการปนเปื้อนอะไรเข้ามาทำให้แพ้ได้อีกอืม
ครับผม นะฮะ มี การทำเช่นการเร่งการเติบโตการฆ่าเชื้อการ อะไรต่างๆซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เป็นอาหาร
ค่ะ
ที่ เหมือนกับอาหารโดยธรรมชาติ
อืม
เหมือนเมื่อก่อน
แม้แต่เด็กแม้แต่นมเองหลังๆนี่ลินก็เริ่มเจอว่ามีเด็กที่แพ้นมทุกทุกอย่างคือแพ้นมวัวแพ้นมแพะแพ้นมสังเคราะห์อะไรต่างๆแล้วก็ต้องเป็นนมที่ผลิตเป็นพิเศษเพื่อที่จะต้องมารองรับอาการแพ้เหล่านี้คือในเรื่องของการแพ้อาหารเนี่ยค่ะคุณหมอคะปกติแล้วมันมากับตอนที่เราเกิดมาเลยไหมคะหรือว่ามันมาเกิดขึ้นตอนที่เราโตแล้วหรือว่ามันได้ทั้งสองลักษณะค่ะ
ได้ในทั้งสองลักษณะครับ
ค่ะ
การแพ้เนี่ยจริงๆเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาการที่แสดงออกมาเนี่ยมีความมากน้อยหนักเบาที่แตกต่างกัน
อื ม ค่ะ
เหมือนกับ โรค ถ่ายทอดทางพันธุกรรมอื่นๆอย่างเช่นเบาหวานอย่างเงี้ย
อืม ค่ะค่ะ
บางคนได้รับถ่ายทอดมากก็แสดงอาการตั้งแต่เด็กบางคนเป็นน้อยก็อาจจะเป็นตอนหลังๆซึ่งอาจจะมีปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมอย่างอื่นเช่นการปฏิบัติตัวเรื่องอาหารต่างๆ
ค่ะ
โดนบ่อยๆบ่อยๆก็กระตุ้นให้เกิดภูมิแพ้มากขึ้น เพราะฉะนั้น
อืม
การแพ้เรื่องอาหารเนี่ยถึงมีได้ หลายรูปแบบแล้วก็อาการที่แสดงออกมาก็อาจจะพบในช่วงอายุต่างๆกันได้ครับ
คุณหมอเราจำเป็นไหมคะว่าเราจะต้องไปตรวจเพื่อให้รู้ว่าเราแพ้หรือไม่แพ้อะไรเพื่อเป็นการป้องกัน
ครับ การตรวจเนี่ยคือถ้าเกิดมีอาการแพ้ ในกลุ่มอาหารเนี่ยก็มีได้หลายอาการความรุนแรงก็หลายระดับนะครับ
ค่ะ อืม
บางคนก็อาจจะทานแล้ว คันยุบยิบ คันที่ปากอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
หรือบางคนก็ มีผื่นขึ้นเป็นลมพิษ บางคนอาจจะมีผื่นคันขึ้น
ค่ะ
ครับบางคนถ้าเกิดแพ้มากๆที่เรียก anaphylactic shock ก็คือมีอาการความดันตกหรือมีอาการบวมทางเดินหายใจ
โอ
หายใจไม่ออ้กมีท่านผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ผมรู้จักและเคารพมากแล้วปัจจุบันท่านเสียอายุเสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยท่านทานกุ้งได้โดยปกติแต่พอท่านไปต่างประเทศไปทานกุ้งอีกที่หนึ่ง หายใจไม่ออกเลย ต้องเรียกว่าฉุกเฉินเป็นภาวะฉุกเฉินเลยเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยการทานบอกว่าอ้าวไม่แพ้กุ้งเนี่ยแต่บางทีกุ้งมันก็มีกุ้งหลายน้ำอะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น อาหารเนี่ยมันเป็นเรื่องตัวแปรที่ละเอียดอ่อนเพราะว่า อย่างเช่น ปูหรือกุ้งหรืออาหาร
อืมอาหารทะเลมักจะมีแพ้อืม
บางอย่าง ครับบางอย่างเนี่ยบางทีมันคนละสายพันธุ์นะครับ
ค่ะ
เหมือนไก่อย่างเงี้ยหรือ อย่างอื่นเนี่ยอีกมากมาย
อืม
บางคนอาจจะทานโทษทานเห็ดบางอย่างอาจจะไม่แพ้อีกทานเห็ดบางชนิดก็อาจจะแพ้
อ๋อ
อย่างนี้เป็นต้นเพราะจริงๆเนี่ย
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันของยีนที่อาจจะกระตุ้นบางชนิดอาจจะไม่กระตุ้นก็ได้แต่เราเรียกชื่อรวม
อืม ค่ะ
ครับ
คุณหมอแล้วแบบนี้ก็เหมือนกับว่าอยู่ที่ว่าคือฟังดูแล้วเหมือนยิ่งทุกวันนี้เนี่ยความหลากหลายของอาหารที่มีให้เลือกเนี่ยมันเหมือนกับซอยย่อยลงไปอีกเยอะๆเพราะฉะนั้นความเสี่ยงหรือว่าการที่เราจะไปเจอว่าเราจะรับประทานอะไรแล้วแพ้มันเหมือนแจ็คพอตยังไงไม่ทราบ <laughs> คุณหมอเหมือน
ก็จริง
ลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้เลยอืม
ก็จริงครับเพราะว่า <coughs> ปัจจุบันเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราทานอาหาร
ค่ะ
เราก็อยู่ในพื้นที่พื้นถิ่นแล้วก็ทานอาหารในวงจำกัดใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้
ใช่ ใช่ ค่ะ
อาหารมันมาจากทั่วโลกครับ
ทั่วโลกค่ะอ่า
ใช่ไหมครับเราจะทานแซลมอนโอ้โหมีแซลมอนจาก สัก20แหล่งได้มั้ย
<laughs> ทั่วโลกเลย
แต่ก่อนทั้ง คนจะทานแซลมอนมันจะทานได้ง่ายๆนี่ครับใช่ไหมฮะ
อ่า ค่ะ
หรือว่าอาจจะทานอาหารบางอย่างมัน import เข้ามาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การแพ้เมื่อก่อนก็ ถ้าเกิดแพ้นิดหน่อยเช่นเป็นผื่นคันอะไรนิดหน่อยก็โอเค
อืม
บางที <coughs> ถ้าเกิดเป็นมากขึ้นเช่นมีอาการ เกิดผื่นทางผิวหนังหรือมีอาการที่รุนแรงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นแล้วเป็นบ่อยเนี่ยจริงๆเป็นรุนแรงแล้วหรือเป็นบ่อยเนี่ยก็น่าจะตรวจหาเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ทราบว่าอาหารที่ประกอบขึ้นมาเป็นหนึ่งจานน่ะประกอบด้วย
อ๋อ ค่ะ
ส่วนประกอบ หลากหลายจากไหนบ้าง
อืม
นะครับแล้วก็ เรา ถ้าเกิดมันมีอาการที่รุนแรงก็อาจจะควรจะต้องทดสอบบ้างกันแต่ถ้าเกิดไม่ได้มีอาการที่รุนแรง
ค่ะ
เกิดเป็นครั้งคราวหรือว่า เรียกว่า by chance ที่เราไปทานอะไรบางอย่าง
อืม ที่
ก็อาจจะไม่จำเป็นแต่ว่าเราก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยง
ผิดปกติไป
หรือควรจะระวังบางอย่างเท่านั้นเองแต่บางทีบางวันเนี่ยเราก็จำไม่ได้หรอกครับว่าเราทานอะไรบ้างแล้วจริงๆส่วนประกอบมันมาจากไหน
อืม ค่ะ อ่าค่ะค่ะ
ครับ
คุณหมอแล้วอย่างนี้เนี่ยในแง่ของอาการมาว่ากันถึงเรื่องของอาการของการแพ้อาหารเนี่ยนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยคือบางอาการมันมีอาการบ่งชี้ชัดเจนไหมคะคุณหมอว่าแบบเนี้ยคือเรียกว่าอาการแพ้ละแต่ว่าก็คืออาจจะแพ้อะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีแต่กลุ่มอาการที่เป็นอาการแพ้เนี่ยมันมี สามารถระบุเฉพาะเจาะจงได้ไหมคะว่าถ้าแบบเนี้ยแปลว่าคุณต้องแพ้อะไรมาสักอย่างหนึ่งแน่
ก็ได้ครับอาการแพ้อาจจะออกมาได้ทาง
ๆค่ะ
2-3 ระบบใหญ่ๆก็คือระบบทางผิวหนังเช่น
อืม
เกิดเป็นผื่นคันมีอาการคันนะครับ
ค่ะ
บางทีแค่ไม่ใช่อาการคันเฉยๆไม่มีผื่นบางคนอาจเริ่มมีคันด้วยมีผื่นด้วย
ค่ะ
นะครับ เป็นมากๆก็อาจจะมีอาการลมพิษนะฮะอาการพวกนี้ถ้าเกิดเป็นแพ้จากพวกอาหารเราได้จากการรับประทานเนี่ย ผื่นก็มักจะกระจายทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ใดที่หนึ่งเช่นถ้าเกิด
ค่ะ
เป็นเฉพาะมืออย่างเงี้ยก็น่าจะคิดถึงสิ่งที่สัมผัสมากกว่าที่จะเป็นสิ่งที่รับประทาน
อืม อื
นะฮะ
ม
อันนี้ อีกระบบหนึ่งก็คือระบบทางเดินหายใจ ซึ่งอาจจะมีตั้งแต่คัดจมูกมีน้ำมูกไหล มี ทางเดินหายใจบวมก็อาจจะหายใจติดขัดหรือเป็นภาวะหอบหืดนี่ก็ต้องประกอบกับ ภาวะเดิมของคนไข้ที่อาจจะมีอาการของโรคหอบหืดอยู่เดิมก็อาจจะมีการกำเริบจากเวลาแพ้
ค่ะ อืม
ระบบหนึ่งก็คือทางตาส่วนมากทางตาอาจจะไม่ได้ชัดเจนที่จะเป็นอาการทางอาหารอย่างเดียวบางทีก็จากลมจากอากาศได้ นะฮะแต่อาหารก็พบได้เหมือนกันบางคนทานอาหารบางชนิดแล้วคันตาไปด้วย
อืมค่ะ
พบได้ ครับ
ก็เลยอาจจะเอ๊ะงงๆ <laughs> ว่าตกลงแพ้อะไรกันแน่อืม
ก็จะพบในสาม ครับ สามระบบใหญ่ๆซึ่งบางทีเนี่ยมันก็ต้องไปแยกเหมือนกันพวกแพทย์ทางระบบภูมิแพ้ที่เรียกว่าแพทย์ทางด้าน allergy เนี่ย
ค่ะ
เมื่อก่อนท่านก็อาจจะทำที่เขาเรียก prick test
ค่ะ ค่ะอ่า
prick test นี่คือ มาขูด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 ที่ผิวให้มีผิวรอยถลอกนิดหน่อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็หยดสารทดสอบที่ได้เตรียม
อืม
มานะฮะ
ค่ะ
ก็ ในความเข้มข้น จำนวนน้อยๆแล้วก็ดูปฏิกิริยา
อื
เกิดอาการแดงอาการอะไรขึ้นมาที่ผิวหนังเช่นอาจจะเตรียมจากไรฝุ่นอาจจะเตรียมจากขนหมาขนแมว
ม ค่ะ ค่ะ
หญ้าหรืออาหารเช่นปลาทู <laughs> หมูกุ้งไก่อะไรเงี้ยสมมตินะฮะก็เตรียมเป็นสารเป็น
อ่าก็เป็นไปได้หมดอื ม
น้ำยามาแล้วก็หยดหยดหยด ดูปฏิกิริยานี่ก็ทำกันเมื่อก่อน
ค่ะ
นะเดี๋ยวนี้ก็ยังทำอยู่ครับพวกแพทย์ทาง allergy หลายๆท่านต้นอาจารย์ผู้ใหญ่ไปเรียน
อืม กำลังจะเรียนถามคุณหมอเหมือนกันเพราะว่าหลังๆเหมือนมีกระแสว่าการเช็คแบบเนี้ยเหมือนจะไม่ครอบคลุมแล้วเราก็จะไม่รู้อยู่ดีว่าเราแพ้หรือคือสมมุติเรา test 10อย่างแต่จริงๆเราอาจจะแพ้อย่างที่11ซึ่งไม่ได้ test อะไรแบบเนี้ยฮะก็เลยไม่ค่อยนิยมไหมฮะค่ะ
ใช่ครับ ก็มีประโยชน์ในบางอย่างแต่เราก็ต้องทราบข้อจำกัดของการเทส
อ๋อค่ะ
เพราะว่าไม่มีใครที่จะ นำอาหารถ้าเกิดเราพูดในกลุ่มอาหารนะครับ
ค่ะโอ้เยอะมากนะเป็นล้านล้านอ่าค่ะ
ทุกชนิด ครับทุกชนิดมาทำทดสอบได้ปัจจุบันนี้เขาก็มีการเตรียมที่เป็น
อืม
ชุดทดสอบมาตรฐาน
อืม
แต่มาจากคนนอก
ค่ะ
ใช้คำว่าชุดทดสอบมาตรฐานก็คือมาตรฐานที่เขาเซตขึ้นมามันไม่มีใครที่จะใช้คำว่ามาตรฐาน
ค่ะค่ะ
เป็นตัวที่เขาทำขึ้นมาก็เดี๋ยวนี้ก็นิยมใช้การเจาะเลือด
ค่ะ
เจาะเลือดครั้งหนึ่งก็ไปหยดเลือดในหลอดทดลองทดสอบมาตรฐาน มีชุดทดสอบของอาหาร20ชนิดนะฮะแล้วก็
ค่ะ
สิ่งแวดล้อม20ชนิด40 ชนิด
คืออันนี้อาจจะเอามาจาก ชนิดของคนในโลกที่อาจจะแพ้เยอะอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
เขา ครับเขาอย่างปัจจุบันที่มีเป็นชุดสำเร็จรูปมีให้บริการใน หน่วยบริการทั้งภาครัฐและเอกชนที่ใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับ
ค่ะค่ะ
ประมาณ40ตัวนี้ก็เป็นเซตที่เตรียมมาจากเมืองนือกแต่เขาใช้คำว่าเป็นเซตทางด้านเอเชียอย่างเงี้ยก็คือ
อ ม อ้าว
แต่ก็ไม่รู้เอเชียนี่มันความหมาย
เอเชียส่วนไหนอีก
อย่างสมมุติว่าไก่จากญี่ปุ่นหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นก็มีไก่นะมีไก่มีงา
อ่า
งาจากไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแต่เราก็มา ทดสอบเป็นเซตของเอเชียเพราะฉะนั้นเราต้องทราบว่า
อื ม ค่ะ
<coughs> ชุดทดสอบเนี่ยก็มีประโยชน์แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดของตัวมันเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่า
อืม
สมมติทดสอบแล้วเกิดว่า positive มันจะอ่านเป็น titer
ค่ะ
1-5 ขอโทษนะเสียงดังนิดหนึ่ง
ไม่เป็นไรค่ะคุณหมอค่ะ
<laughs> ก็ <coughs> มีความรุนแรงตั้งแต่1 ถึง 5อย่างเงี้ย
ค่ะ
นะฮะก็ การทดสอบด้วยชุดมาตรฐานนี้ก็ มีความแม่นยำสูงหน่อยคือตรวจใช้เครื่องทดสอบตรวจแล้วก็ออกมาเป็น
อืม
titer เลย
ค่ะค่ะ
ออกมามีความละเอียดดีกว่า และอาจจะแม่นยำกว่าการ เรียกว่าประเมินด้วยสายตาด้วยการทดสอบแบบ
อืม
prick test เดิมอันนี้ต้องแล้วแต่บุคคลด้วยนะครับอาจารย์ที่เชี่ยวชาญจริงๆเนี่ย
ค่ะ
prick test ก็ยังมีประโยชน์นะครับตอนนี้ต้องเรียนย้ำไม่ใช่ไปก้าวล่วงท่าน
อืม
แต่ว่า
คือต้องแล้วแต่แล้วแต่กรณีไปถ้าอย่างนั้นต้องบอกว่าแล้วแต่กรณีไป
ครับแต่ตัวทดสอบที่ทำเป็น
อืม
prick test ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเตรียม fresh จริงๆก็คือ สิ่งที่เป็นบริบทของประเทศไทยจริงๆคือท่านก็เอาตัวทดสอบนั้นก็เป็นจุดแข็ง
อืม ก็คือสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่นี่แหละใช่ไหมคะ
การปรับ น่าจะทำจากเตรียมจากในประเทศไทยแล้วท่านไม่ได้ไปเอาอะไรจากเมืองนอกอะไรมาซึ่งก็อาจจะเป็นประโยชน์เหมือนกันนะครับแต่การทำ
จากสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ อ่า ค่ะ อืม
prick test เนี่ยก็ทำยากกว่า
ค่ะ
ต้องมาอ่านผลต้องมาอะไรอันนี้เจาะเลือดแล้วก็ว่าฟังผล1 อาทิตย์ ก็มีทำทดสอบอยู่แต่ว่าอย่างชุดทดสอบมาตรฐานเนี่ย
อืม ค่ะ
หรือแม้แต่ prick test ที่มาทำเนี่ย
ค่ะ
เวลาทำก็ต้องมาแปลผลให้มันเข้ากับบริบทของคนไข้อย่างเช่นสมมุติว่า <coughs> มีคนไข้มีผื่นขึ้นนะครับแล้วก็สงสัยไปเจาะอาหารหรือว่าไปทำทดสอบเรื่อง
ค่ะ
prick test ว่าปรากฏว่าแพ้ช็อกโกแลต
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าคนไข้เป็นคนเกลียดช็อกโกแลตมาตั้งแต่ดั้งเดิมเลย
อ่าแล้วไปได้
นะฮะ แล้
ช็อกโกแลตมาจากอะไร
ว ก็แปลว่า ผื่นที่ขึ้นในขณะนั้นน่ะ ไม่ใช่ผื่นที่เกิดจากช็อกโกแลตอ่ะ
อ่า
มันต้องเป็นอย่างอื่นแต่ว่าถ้าเกิดเขาไปทานช็อกโกแลตเมื่อไหร่ผื่นจะขึ้นนะ
ค่ะ อืม
เพราะงั้นมันก็ให้คำตอบบางอย่างครับ
ค่ะ
นะฮะถ้าเกิด positive เราต้องมาแปลผลกับ เขาได้รับสารนั้นจริงๆหรือเปล่าในชีวิตประจำวันของเขา
อ
นะฮะ
ืมค่ะ
ในขณะเดียวกันถ้าเกิดมันให้ผลเป็น negative คือให้ผลลบทั้งหมด
ค่ะ
มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่แพ้อาหารสักอย่างเขาอาจจะแพ้อาหารหรือจากสิ่งแวดล้อมหรือจากอะไรอย่างอื่น
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในทดสอบปกติ
อ่า
เพราะงั้นมันก็ <coughs>
ก็ดูเป็นรายละเอียดแต่ละบุคคลมากเลยเหมือนกั้นนะคะเรื่องของการแพ้อาหารอื
ต้อง ครับต อง ดูครับเป็นแต่ละคนไป
ม
เพราะฉะนั้นการ
ค่ะค่ะ
คราวนี้การทดสอบด้วยการทานเลยเนี่ยสมมติว่าเราสงสัยบางอย่างแล้วเราให้ทานเลย
ค่ะ อืมมันเสี่ยงไปไหมคะคุณหมอถ้างั้น
จะได้ไหม ก็ขึ้นอยู่กับว่าของเดิมเวลาเขาแพ้เขามีอาการยังไง
อ๋อแพ้หนักแค่ไหนในปริมาณแค่ไหนด้วยอ่า
เกิดจน ครับถ้าเกิดทุกครั้งที่ทานก็ขึ้นเป็นผื่น
ค่ะ
ก็อาจจะ น่าจะลองเทสได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมี ว่าเขาอาจจะมีอาการรุนแรงได้ก็ควรจะต้องมี อย่างน้อยต้องมีชุดช่วยชีวิตหรืออะไรที่ทำโดยที่ไม่ละเลยเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
คือทุกครั้งเกิดเป็นผื่นแต่คราวนี้เกิดเส้นเลือดทางลมทางเดินหายใจเกิด
อืมเกิดมีอาการช็อกอะไรขึ้นมาอ่า
บวมขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่มีทางทราบนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคิดว่าจะ ให้ทานเนี่ย
ค่ะ
ต้องพูดให้คนไข้เข้าใจ
อืม
แล้วก็
ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ที่ถ้าเผื่อเกิดอะไรฉุกเฉินสามารถช่วยเขาได้ค่ะ
ว่า ครับ อธิ บายหรืออะไรอย่างเงี้ยคือในทางทดสอบที่ทานกันอยู่ที่สมมติว่าคนไข้ของผมที่เป็นลมพิษนะฮะ
ค่ะ
แล้วเขาทานบางอย่างเราเป็นเนี่ยผมก็จะบอกให้เขายกเลิกไป
ค่ะ อืม
นอกจากว่าเขาทานอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ในกลุ่มนั้นโอเคผมก็จะอธิบายว่า
ค่ะ
ถ้าทานเนี่ยก็ต้องระวังอาจจะเกิดอาการที่รุนแรงได้ เราก็ต้องรีบไปหาหมอต้องมีอาการอย่างไรที่เรียกว่าสำคัญหรือรุนแรง
ค่ะ
เราต้องรีบไปหาหมอ
อื
ถ้าเกิดเขาจะทดสอบเองเราก็ต้องบอกถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น
ม ค่ะ
แต่เราไม่ได้บังคับว่าจะต้องให้ทาน
อืม นะคะค่ะ
การบังคับเนี่ยก็อาจจะ ต้องถ้าเกิดคนที่ แนะนำจะให้ทานนี้ก็ต้องมองเรื่องความปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกัน
ความปลอดภัยด้วยนะคะค่ะ
ครับแต่ถ้าเกิดเราจะต้องบอกเขาแล้วเขาไปทดลองเอง
อืมอันนั้นไม
ทำได้ครับในคนที่ไม่ได้
่ได้แพ้มาก
ประวัติเดิมไม่ได้แพ้มากแล้วก็ต้องบอกถึงอาการที่รุนแรงคืออะไรแล้วก็ต้องไปหาหมอทันทีอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็มีอีกส่วนหนึ่งคุณหมอที่เคยเจอเป็นลักษณะเหมือนกับปกติก็ทานอาหารชนิดนี้มาเนี่ยนะคะคืออย่างบางท่านเนี่ยอาจจะดื่มแอลกอฮอล์มาตลอดเลยไม่เคยมีอาการแพ้ใดๆทั้งสิ้น วันดีคืนดีเกิดรับประทานแล้วแพ้ขึ้นมาเนี่ยอันนี้มันคือแปลว่าระบบอะไรในร่างกายมันเปลี่ยนไปหรืออะไรยังไงไหมคะคุณหมอมันเกี่ยวกับเรื่องของวัยหรืออะไรไหมคะ
ก็พบได้ครับ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็ คือคำว่าแพ้จากเราทานอาหารหนึ่งอย่างเนี่ย
ค่ะ
ในนั้นก็ไม่ได้แปลว่า จะแพ้ไอ้ตัวนั้นตัวเดียว
อ๋อคือมันอาจจะมีส่วนประกอบอื่นๆ
อย่างในเหล้าหนึ่
หนึ่งแก้วอ่ะ
งแก้วเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะมีเขาบ่มมาจากมอลต์เขาบ่มมาจาก ข้าวไรสมมตินะครับ
อื ม
มาจาก พืชที่ต่างกัน
ค่ะค่ะ
เบียร์เองก็อาจจะมี
หลากหลายมีส่วนผสมอ่า
หลายอย่างแล้วก็มีตัวประกอบ ตัวผสมอื่นๆเพราะงั้น
ค่ะ
เวลาพูดเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ระบุเป็นตัวใดตัวหนึ่งได้ชัดเจนเหม
อ๋อื
อนผมเป็นแพทย์ผิวหนังเนี่ย
ค่ะค่ะ
จะระบุว่าคนไข้เป็น แพ้ยากันแดดสมมตินะครับแพ้ยากันแดด
ค่ะ
ในยากันแดดหนึ่งหลอดนี่ผสมด้วยอะไรเยอะแยะไปหมดเลยผสมสีผสมกลิ่น
ต่างกันแล้วก็แต่ละยี่ห้อก็จะต่างกันไปอีกค่ะ
ครับ ผสมสีผสมกลิ่นผสมยากันแดดผสมยากันบูดผสม
ค่ะ
สารประกอบอื่นๆเวลาแพ้เนี่ยอาจจะไม่ได้แพ้ตัวสาร
อืม
หลัก ในมิลลิลิตรกันแดด
ค่ะค่ะ
นะฮะเพราะงั้นมันต้องแยกตัวมาให้ชัดที่จะบอกว่าแพ้
แพ้อะไรกันแน่อืม
ซึ่งก็ทำทดสอบได้แต่ว่า มันอาจจะแพ้เรียกว่า ยากันแดดหลอดนั้นนะซึ่งประกอบด้วยอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
นะ
เยอะมากเลยอ่ะ
เพราะงั้น มันมีรายละเอียดมันมีรายละเอียดที่จะพูด แล้วก็อาการแพ้มันบางทีไม่ใช่ว่าทานไปขวดหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ดู15 นาทีมันจะเกิดอาการ
อืม
บางคนก็มี การเกิดอาการขึ้นอยู่กับปริมาณขึ้นอยู่กับ ถ้าแพ้นี่ส่วนมากไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณโดยตรงแต่
ค่ะ
ระยะเวลาเนี่ย การย่อยการอะไรเนี่ยก็แตกต่างกันนะครับ
อืมค่ะค่ะ
นะ ทานในขณะท้องว่างทานในขณะท้องไม่ว่าง
อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้นการ
ถือว่าบอกว่าพูดถึงเรื่อง
เข้าไป มันมีรายละเอียดนะ
รายละเอียดเยอะมากคุณหมอทีนี้มาถึง
ใช่ครับ
ประเด็นที่มีการพูดถึงกันอยู่ในช่วงนี้เนี่ยนะคะก็คงต้องบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยคือ ยุคนี้ต้องน่าจะเรียกได้ว่าเราต้องเปิดใจกว้างคือบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่บางคนแพ้เนี่ยมันดูไม่น่าเชื่อถือหรือยังไงเนี่ยจริงๆแล้วเราน่าจะต้องทำความเข้าใจไหมคะว่าทำยังไงคนที่ไม่แพ้อาหารจะเข้าใจคนที่แพ้อาหารจริง
ครับคืออาการแพ้อาหารเนี่ยพบได้
ๆค่ะ
นะคงไม่มีใครที่อยากจะไม่กินอะไรว่าเป็นข้อจำกัดของตัวเอง
ใช่ ค่ะค่ะ
นะเป็นข้อจำกัดของตัวเอง
อืม
ถ้าคนเลือกได้ก็คงไม่อยากจะแพ้อะไรสักอย่างอยากจะกิน
ใช่ อยากจะรับประทานให้ได้ครบและปลอดภัยนะคะค่ะ
อยากจะทานทุกอย่างแล้ว ก็อยากจะทานทุกอย่างครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็
ค่ะ
การแพ้อาหาร มี เรียกว่าอุบัติการณ์ที่เกิดขึ้นมากขึ้นจริง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อาการแพ้อาจจะมีมากน้อยแตกต่างกันเพราะงั้น ก็ต้องยอมรับในจุดนั้น
ค่ะ
ว่าการแพ้ก็มีก็เลือกทานอย่างอื่นนะครับมีเยอะแยะไปบางคนแพ้ปลาหมึก
อืม
ก็ทานอย่างอื่น <laughs> ก็มีเยอะแยะ
นะคะ ก็แต่ว่าก็คือต้องทำความเข้าใจหน่อยเพราะว่าถ้าเพื่อนบอกว่าแพ้ก็อย่าไปแกล้งเพื่อนหรือไปคะยั้นคะยอว่าให้เพื่อนรับประทานเพราะว่าเดี๋ยวก็จะเข้าข่ายอย่างที่คุณหมออธิบายไปตั้งแต่ต้นว่าบางทีมันก็มีเรื่องของความปลอดภัยเหมือนกัน
นะก็ เป็นเรื่องของคน ใช่ครับก็
อืมนะคะ
อย่างมีในหนังเรื่องนึงอ่ะเรื่องอะไรนะ ดาวินชีโค้ดหรืออะไรนะ
อ่ะค่ะ
ผู้ร้าย เขารู้ว่ามันเป็นผู้ร้ายสองชั้นน่ะผู้ร้ายที่หลอกใช้คนอื่นแล้วตัวที่หลอกเนี่ยมันหลอกให้กิน
ค่ะ อ่า
พีนัท
ก็คือ peanut butter อ่ะค่ะ
ให้กินถั่ว นะครับตายเลย
ก็แพ้ใช่นะคะ
ถึงตายนะคนในเมืองนอกนี่มีจริงๆ
อืม ค่ะ
ทานถั่วถึงตายเนี่ยมีจริงๆแต่นี่ไอ้ความหนักเราเนี่ยแต่ละคน มัน
ไม่เท่ากันอืมนะคะ
เป็นเรื่องแต่ละบุคคล อย่าไปเสี่ยง
ก็เรียกว่าเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลมากๆวันนี้ที่ชวนมาคุยกันแต่ว่าก็อยากให้คุณผู้ฟังเปิดใจยอมรับคนที่เขาแพ้อาหารด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากๆค่ะที่มาอธิบายให้เราได้เข้าใจถึงอาการแพ้อาหารของผู้คนในยุคปัจจุบันมากขึ้นนะคะขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอจิโรจน์ค่ะ
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอจิโรจน์ สินธวานนท์นะคะท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านเวชกรรมที่ปรึกษาระดับกระทรวงสาธารณสุขนะคะกับความรู้ที่มอบให้กับพวกเราในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการแพ้อาหารค่ะ 1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก